Toyota Vios 2026 ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการและกลายเป็นที่จับตามองของผู้ที่ชื่นชอบรถยนต์ในกลุ่มซับคอมแพคทั่วประเทศไทย โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถยนต์ที่มีดีไซน์ทันสมัย เทคโนโลยี ล้ำสมัย และความคุ้มค่าทางด้านราคา Toyota Vios โฉมใหม่ในปี 2026 นี้ถือว่าได้รับการปรับปรุงทั้งในด้านดีไซน์ภายนอกภายในรวมไปถึงสมรรถนะของเครื่องยนต์ที่ถูกพัฒนาให้รองรับความต้องการในยุคใหม่มากยิ่งขึ้น เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota Vios 2026 มาพร้อมกับเส้นสายตัวถังที่ดูทันสมัย และสปอร์ตมากขึ้นไฟหน้าแบบ LED โปรเจคเตอร์ที่ออกแบบใหม่ เพิ่มความโฉบเฉี่ยวกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ทรงสปอร์ตลายตาข่ายแบบโครเมียมเพิ่มความหรูหรา และโดดเด่น ในทุกมุมมองเส้นด้านข้างตัวรถถูกเน้น ให้มีมิติที่คมชัดมากขึ้น และล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ ขนาด 16 นิ้วที่ช่วยให้รถดูพรีเมียมยิ่งขึ้น สำหรับภายในห้องโดยสาร Toyota Vios 2026 ได้รับการตกแต่งด้วยวัสดุที่มีคุณภาพสูงขึ้น หน้าจอสัมผัส ขนาด 9 นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน เป็นเรื่องง่ายระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบดิจิตอลพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียง และระบบต่างๆ ภายในรถเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์ที่ให้สัมผัสนุ่มนวลและรองรับสรีระได้ดีรวมถึงพื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังที่กว้างขวางรองรับการเดินทางไกลได้อย่างสะดวกสบาย ในด้านสมรรถนะ Toyota Vios 2026 ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตร Dual VVTi ที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 106 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 140 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ได้รับการปรับจูนให้มีความนุ่มนวลในการเปลี่ยนเกียร์และประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น การขับขี่ในเมืองถือว่าตอบสนองได้ดีเยี่ยมส่วนการใช้งานในเส้นทางต่างจังหวัดหรือทางไกลก็ยังคงให้ความรู้สึกมั่นคง และนิ่งหนึบระบบช่วงล่างหน้าแบบ MacPherson Strut และช่วงล่างหลังแบบ torsion beam ให้ความสมดุลทั้งความนุ่มนวลและการยึดเกาะถนน ระบบความปลอดภัยใน Toyota Vios 2026 ก็ถือว่า ให้มาอย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่งระบบเบรก ABS EBD และ BA รวม ถึงระบบควบคุมเสถียรภาพ VSC ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน CAC และกล้องมองหลังที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจขณะถอยจอดรุ่นท็อปยังมาพร้อมกับระบบช่วยเบรกก่อนการชนกล้องตรวจจับวัตถุ และระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ซึ่งถือว่าให้เทคโนโลยีความปลอดภัยที่ไม่แพ้รถยนต์ในระดับสูงกว่า Toyota Vios 2026 มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยและหลายสีสัน เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภค ทั้งกลุ่มวัยรุ่น และครอบครัวไม่ว่าจะเป็นสีแดงเมทัลลิกสีขาวมุก หรือสีเทาเข้มที่กำลังเป็นที่นิยมในปัจจุบัน ด้านการประหยัดน้ำมันก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Toyota Vios รุ่นใหม่นี้ ด้วยเทคโนโลยีเครื่องยนต์ที่ทันสมัยระบบเกียร์ CVT ที่มีการปรับให้เหมาะสมต่อทุกสภาพการขับขี่ทำให้อัตราการประหยัดน้ำมันเฉลี่ยสามารถทำได้ประมาณ 18 ถึง 20 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากในยุคที่ราคาน้ำมันมีความผันผวน สำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ที่มีความครบเครื่องทั้งดีไซน์สวย เทคโนโลยีทันสมัยความปลอดภัยครบครัน และการใช้งานที่ตอบโจทย์ ทั้งในเมือง และทางไกล Toyota Vios 2026 ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ และไม่ควรมองข้าม และนี่คือรีวิวเต็มๆของ Toyota Vios 2026 ที่เรานำมาแบ่งปันให้กับทุกคนในวันนี้ หากคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์ และถ้าคุณไม่อยากพลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุด เทคโนโลยียานยนต์ และสาระน่ารู้เกี่ยวกับรถยนต์ทุกประเภทอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ช่อง Wheel Wonder คือช่องสำหรับคนรักรถ โดยเฉพาะเรานำเสนอรีวิวรถยนต์ทั้งใหม่ และเก่า เปรียบเทียบสเปครถยนต์เทคนิคดูแลรถ และข่าวสารยานยนต์อัปเดตจากทั่วโลกฝากทุกคนติดตามพวกเราทาง YouTube แล้ว เจอกันใหม่ ในคลิปหน้าขอบคุณมากครับที่รับชมแล้วพบกันใหม่ ในรีวิวครั้งถัดไปจาก Wheel Wonder สวัสดีครับ